ดูเหมือนกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วครับว่าสถานที่ที่มีศาลตายายหรือว่าสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงไหนเราจะได้เห็นรูปปั้นม้าลายขึ้นอยู่จำนวนมากนะครับและมีหลายขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กกลางใหญ่ครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นม้าลายวันนี้เป็นคำถามที่ผมสงสัยส่วนตัวและน่าจะเป็นประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสังเกตกังขากันอยู่นะครับว่าเหตุใดจำเป็นต้องเป็นม้าลายซึ่งเอามาไว้ตามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆความเชื่อนั้นมีหลากหลายมุมมองครับบ้างก็บอกว่าเมื่อบนบานศาลกล่าวด้วยม้าลายจะทำให้ท่านเกิดความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้นอีกความเชื่อหนึ่งนั้นบอกว่าม้าลายนั้นมาจากมาลัยครับก็เป็นกรรมที่ถือว่าพ้องต้องกันมาแล้วก็จับคู่กันมาโดยตลอดก็เลยให้เห็นทั้งม้าลายและมาลัยควบคู่กันไปสุดท้ายคือม้าลายนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัยบนท้องถนนวันนี้ผมก็เลยพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ในจุดที่สำคัญก็คือจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจนนับได้ว่าเป็นโค้งร้อยศพย่านรัชดาแห่งนี้ครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครครับพี่สุพิษนะครับสวัสดีครับพี่สุพิษครับ วันนี้เรามายืนอยู่ในจุดที่ว่าโค้งอันตรายโค้งศาลอาญารัชดานะครับเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งไหนๆก็ไหนๆแล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องเตือนใจอยู่แล้วก็มีม้าลายเกลื่อนเต็มไปหมดเลยอยากให้พี่สุพิษช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอดีตกับปัจจุบันม้าลายมีความสำคัญยังไงครับ
ก็ในอดีตที่สร้างไอ้ถนนรัชดาเนี่ยนะครับ ก็คือว่า ก็มันมี มีความเชื่อว่า หลังจากที่มีดาราอะไรที่ขับรถมาและมาตายนะฮะมาตรงตายตรงนั้นก็หลังก็เกิดอาถรรพ์ขึ้นมาที่ มีต้นโพขึ้นมาต้นหนึ่ง พอต้นโพก็โตขึ้นมาก็มีคนมาเอา ผ้าเนี่ยมาพันมาพันแล้วก็หลังจากนั้นก็มีเครื่อง สักการะไอ้ที่มาบูชานะทางความเชื่อ ก็มีมาเรื่อยๆ และสะสมมาประมาณเกือบไม่ต่ำกว่า สามสิบ กว่าปีนะก็มากขึ้น นะฮะตลอดนะฮะเพิ่มขึ้นทุกวันนะมีทุกวันมีทุกวันครับ
จริงๆแล้วม้าลายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยน่าจะมาจากม้าลายตัวแรกก่อนหรือเปล่าฮะม้าลายตัวแรกพอมีม้าลายตัวแรกปุ๊บตัวที่สองตัวที่สามสี่ก็เลยตามมาแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างที่เห็นฝั่งโน้นที่อยู่บริเวณต้นโพเห็นว่าในช่วงนี้กำลังจะมีการทำบุญครั้งใหญ่ใช่ไหมครับแล้วจะเอาม้าลายเนี้ยออกไปให้หมดใช่ไหมฮะ
ก็คือมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายรักษาและกรุงเทพมหานครที่จะต้องดูแลเรื่องความสะอาดนะฮะมันเป็นหน้าที่โดยตรงเลยไม่ให้ประชาได้รับความเดือดร้อนของประชาชน แล้วก็ ดูพื้นที่ต้องสวยงามด้วยนะตรงนี้เป็นหน้าที่แต่ว่าในส่วนของที่จะ ย้ายหรือว่าทำไอ้พาไปทำลายอะไรม้าลายที่อยู่เกาะกลางน่ะไม่มีแนวคิดตรงนั้น แต่ว่าตัวที่เราระวังมากที่สุดคือบนสะพานลอย บนสะพานลอยซึ่งเป็นอุบัติเหตุบ่อยๆครั้งที่ว่าของที่เส้นไหว้เนี่ยหล่นมาโดนรถเขาและอะไรต่างเนี่ยมันเกิดความเสียหาย ซึ่งมันเดือดร้อนทั้งหมดนะครับ ทั้งประชาชนที่เดินไปมาสัญจรไปมาทั้งข้างบนข้างล่างนะก็จะเกิดปัญหาอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยม้าลายเนี่ยเยอะมากเลยเกลื่อนเต็มสองข้างทางสะพานลอยเลยใช่ไหมครับ และตอนนี้คนก็เลยเดินเตะลงไปข้างล่างบ้างก็มีนะครับ รวมจะถึงน้ำแดงใช่ไหมที่เอามาเป็น เครื่องเส้นเครื่องเส้นเครื่องไหว้ถวายสักการะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณนี้ คราวนี้ครับพี่สุพิษครับอยากให้ช่วยพูดถึงความปลอดภัยในละแวกนี้ เหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เพราะว่าเส้นนี้เนี่ยเป็นโค้งที่เท่าที่ผมดูนะเป็นกิโลกิโลเลยนะเป็นโค้งที่ไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามันโค้งแบบเหมือนโค้งไม่สุดนะฮะทีนี้ความปลอดภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยเครื่องเตือนใจเยอะขนาดนี้แล้ว ผมว่าเรื่องของความปลอดภัยหน่วยงานรัฐเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างครับกับมาตรการที่เกิดขึ้น
คือ ทางทางกรุงเทพมหานครต้องดูแลนะครับ เรื่องความปลอดภัยไม่ว่าทุกด้านแต่ถ้ามันมีข้อบกพร่องอะไรเราก็ต้องหาทางและหาแนวทางแก้ไขอยู่แล้วนะในจุดนี้ก็มันมันเป็นเครื่องเตือนใจอย่างหนึ่งที่ความเชื่อที่เอาของเส้นไหว้มาบูชาเยอะแยะ มากมายนะฮะ ตรงนี้เราก็ พยายามนะฮะที่จะดูแลเรื่องความสะอาดตรงนี้อยู่ แต่ว่าจะทำยังไงล่ะเพราะว่าคนที่ไปปฏิบัติตรงนี้ก็ เชื่อเหมือนกันว่าอาจจะมีจริงหรือไม่จริงก็บอกว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ตรงนี้ก็เป็นคำที่ติดปากกันมานะตรงนี้พยายามตอนนี้ก็มีท่านพระสงฆ์นะฮะพระสงฆ์ตรงนี้ก็มาจะมาช่วยดูว่าจะมีพิธีการยังไง และก็ของที่เส้นไหว้ตรงนี้จะไปทำอะไรได้ ก็ได้คุยเบื้องต้นว่าจะไปสร้างวัดที่จังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ก็ท่านพระมาแล้วก็ท่านจะดู ฤกษ์ดูว่าวันไหนจะต้องเอาออกยังไง เดี๋ยวท่านจะบอกเองครับ
แต่ทีนี้บนสะพานลอยเองก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ให้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดมา ขจัดกวาดเช็ดถูกันทุกวันเลยนะครับ เพราะเราจะเห็นว่าทั้งเครื่องเส้นไหว้แม้กระทั่งม้าลายก็เพิ่มขึ้นทุกวัน เดี๋ยววันนี้ขจัดไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกแล้วอย่างนี้นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่หลายคนนั้นก็ยังให้ความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในละแวกนี้กันก่อน แต่คราวนี้ครับดูถึงเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งส่วนใหญ่มักเป็นช่วงเวลากลางคืน ถ้าหากดูแล้วสถานบันเทิงเนี่ยมีส่วนไหมครับพี่สุพิษเกี่ยวกับการทำให้เกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าช่วงเมาแล้วขับ พอ นักนักสิงนักสิงสิงเมาอะนะ วิ่งกันแบบเต็มที่เลยสุดท้ายมาเจอโค้งแบบนี้ ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นฮะ
ครับตัวนี้นะสิ่งสำคัญก็คือว่าความประมาทแล้วก็เมาด้วยนะฮะ เพราะว่า ตอนนี้ไม่ทราบว่าสถานบันเทิงถนนรัชดาตรงแถวพระรามเก้ายังมีมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าในช่วงที่สถานบันเทิงเลิกก็ประมาณตีสองตีสองกว่าจะออกมาก็ร่วมตีสามตีสามตีสี่นี่กำลังเมาเต็มที่และมาถนนรัชดาซึ่งในช่วงเวลาอย่างกล่าวนะเป็นถนนที่ว่าง ก็เหยียบมาเต็มที่พอเหยียบเต็มที่แล้วเป็นโค้งที่ยาวๆอย่างนี้มันมันบังคับไม่ได้บางทีเป็นทางตรงบ้างทางโค้งบ้างมองไปข้างหน้าก็ดูเหมือนก็ไม่ มันเป็นทางตรงมันก็แหกโค้งบ่อยๆเพราะว่ากาดแล้วที่นี่ก็เพิ่งซ่อมไปเมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็ยังมีพวกมาชนอยู่บ่อยๆก็ต้องซ่อมกันนะฮะตรงนี้มัน สิ่งที่เชื่อตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าไม่ไม่เป็นก็ผมก็ไม่ทราบแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ประมาททั้งนั้นนะที่มาประมาทเมาแล้วก็ขับรถเร็วแค่นั้นนะครับที่มันเกิดปัญหาครับ
ครับเอาละครับนี่ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับบรรยากาศแม้ว่าเราคุยกันอยู่สองคนนะครับคุณผู้ชมครับเราจะได้ยินเสียงบีบแตรรถบางท่านอาจมีความเชื่อที่ว่าเวลาผ่านมายังจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่บริเวณนี้ที่เคารพสักการะเนี่ยก็มักจะบีบแตรให้เหมือนกับเกิดการเคารพอะไรแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ได้ยินมาตลอดเลยแหละครับก็เป็นบรรยากาศที่นำมาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมได้รับทราบวันนี้ขอบคุณพี่สุพิษด้วยนะครับ ผู้ที่จะให้ข้อมูลของเราได้ดีที่สุดว่าจุดไหนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งสำหรับโค้งรัชดานะครับก็คือพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ที่ประจำจุดกันอยู่ในละแวกนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขากันนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
จุดนี้เกิดอุบัติเหตุล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่ครับ
ประมาณผมจำไม่แน่ใจนะประมาณไม่ถึงเดือนนะครับ
ไม่ถึงเดือนอันนี้เกิดเหตุเสียชีวิตอะไรหรือเปล่าครับ
ครับ เสียชีวิตเลยครับ
ตรงไหนฮะเริ่มจากไหน
รถมันแหกโค้งมาครับ มาล้มตรงเนี้ย
โค้งนี่นะฮะ
ครับ
โค้งถนนรัชดา
ครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นยังไงครับทำเลที่ตั้งดูเหมือนว่าจะค่อนข้างแคบเพราะมีทั้งรถเข้าและรถออก
ครับผม ส่วนมากจะเป็นรถ รถที่มาจากสี่แยกพหลครับ มาแล้วมาเสียหลัก บางครั้งมันก็ขึ้นมาชนบนนี้เลยครับเนี่ย
ตรงนี้เลยนะครับ
ครับป้ายเนี่ย
อ่าพี่บังผมดู
จะหัก ครับเนี่ยป้ายเนี่ย จะจะชนป้ายแล้วก็หักชนรถพวกรถมอไซค์วิน
อ๋อนี่นะครับคุณผู้ชมครับรูปป้ายป้าย
ครับ
ยังถูกดัดขึ้นมาอยู่เลยนะครับเนี่ยมีรอยหักรอยอะไรนะครับแล้วเห็นบอกว่าป้ายเนี่ยเปลี่ยนไปหลายชุดแล้วล่ะครับ
หลายหลายหลายจุดแล้วครับ
อ๋อ ถ้าดูทางกายภาพของถนนครับตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพราะว่ารถที่มาจากบริเวณด้านในด้วยหรือเปล่าซอยค่อนข้างแคบเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ซอยมันรถเข้ามาด้านใน รถที่มาจากสี่แยกพหลมันก็เสียหลักมาด้วยครับ แล้วก็มาเกิดมาชนกันเข้า
อ๋อแล้วสังเกตดูนะครับนี่คือช่วงเวลาที่เห็นไหมรถมาค่อนข้างเร็ว
ครับผม
แล้วรถมาค่อนข้างเร็วนะครับผู้ชมครับและที่รถที่ออกมาเนี่ยก็เร็วเหมือนกันแม้ว่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแต่ว่ารถที่มาจากด้านนู้นก็มองไม่เห็นไฟที่กระพริบออกมา
ไม่เห็นครับ
นี่ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์นะครับหรือรถยนต์ทั่วไปอุบัติเหตุบ่อยกว่ากัน
พอกันครับมอรถยนต์ทั่วไปมากกว่า
อ๋อรถยนต์ก็มากกว่านะครับ
ครับ
ถ้าหากเปรียบเทียบครับระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งโน้นฝั่งไหนอุบัติเหตุบ่อยกว่ากันครับ
ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้นะฮะ
ครับผม
ฝั่งที่เป็นฝั่งขาเข้า
ครับผม
เอาละครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่วันนี้นะครับได้มาจากส่วนหนึ่งกับผู้ที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุมากที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าคุณจะบนบานศาลกล่าวด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดใดก็ตามที่สำคัญครับถ้าหากขับรถมาด้วยความประมาทท่านอาจเกิดอุบัติเหตุได้ทุกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็แล้วแต่ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่นำมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านให้รับชมกันนะครับพักกันก่อนสักครู่ส่วนช่วงหน้ามาดูต่อแมลงวันครับ